มีอะไรบ้างครับ
หลักประการสำคัญคือโครงการนี้ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยจริง
ครับ
มีการซื้อสินค้านะครับหรือซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มตามที่กำหนดไว้นะครับแต่ตอนนี้ก็เข้าใจว่า มีการโฆษณาชวนเชื่อนะครับบอกว่าให้ไม่ต้องใช้จ่ายหรอกมาแลกเป็นเงินสดไป
ครับ
นะครับซึ่งผมก็เรียนว่าผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้นะครับที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาชวนเชื่อเพราะว่าคุณจะต้องส่งตัวที่เป็น
ครับ
PIN number เอาเป๋าตังค์ไว้ให้เขาเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเขาเอาเป๋าตังค์คุณไปเติมเงินแล้วอาจจะไปทำอะไรที่ ผิดกฎหมายก็ได้
ผิดกฎหมายตรงนี้ฟังไว้นะครับว่าผิดกฎหมายได้นะครับเอาพินเนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับที่เขาสามารถนำไปได้เพราะว่าเราให้เขาไปเหมือนกับว่าแลกเงินมา
ใช่ครับ
ครับผิดกฎหมายมีอะไรอย่างไงบ้างครับ
ถ้าประการที่หนึ่งคือผิดกติกาเราแล้วนะครับว่าไม่ได้ทำตามกติกาเราอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการ
ครับ ความจริงแค่คิดเริ่มทำก็ผิดกติกา
ครับ
ผิดกฎหมาย
ผิดกติกาก็คงเป็นเรื่องของการที่จะยกเลิกเรื่องของการใช้แอปอะไรก็ว่าไปแต่ที่ผมเป็นห่วงและผมอยากเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาไปใช้ในเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนคนนั้นจะกลายเป็นที่ร่วมกระทำความผิดด้วย
ครับ
เพราะสมมุตินะครับเป็นใช้ในเรื่องของการซื้อขายยาเสพติด แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจสอบเส้นทางการเงินได้
ครับ
ชื่อคุณโผล่ขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่าเขาใช้ พินของคุณเป๋าตังของคุณซึ่งมีเลขประจำตัวประชาชนคุณอยู่
ครับ
ไอ้ผมเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเป็นห่วงมากครับ
อันนี้เป็นห่วงมาก ครับต้องพึงระวังไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญนะครับคนนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เราได้เห็น ความชื่นชอบของพี่น้องประชาชนนะครับในฝั่งประชาชนบอกว่าคนที่ไม่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้ตอนนี้เนี่ยสนใจมากไม่เป็นไรวันที่11เดือน11นี้รีบลงทะเบียนกันได้นะครับทั้งวันนะครับแต่ว่าในส่วนของร้านค้าเองบางร้านนั้นก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีหลักเกณฑ์ต่างๆเข้าหลักเกณฑ์ได้เราสามารถเข้าร่วมในโครงการนี้ได้อันนี้ก็ชัดเจนกันไปนะครับแต่เมื่อสักครู่เราเห็นนะครับว่าร้านค้าบอกโอ้โหอยากให้มีโครงการแบบนี้นานๆเหลือเกินนะครับอยากให้รัฐนั้นนำเงินลงมาสนับสนุนแบบนี้ครับเพราะว่าเขาขายของได้จริงๆนะครับความเป็นไปได้หรือว่าเรามองไปในอนาคตนะครับว่าโครงการแบบนี้จะมีการวางแผนต่อยอดต่อไปยังไงบ้างครับ
ในเบื้องต้นคงต้องขอดูนะครับผลการลงทะเบียนรอบใหม่ก่อน
ครับ
นะครับว่าการลงทะเบียนรอบใหม่เป็นอย่างไรการใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้เรามีแพลตฟอร์มแล้ว เรามีแพลตฟอร์มของคนที่จะจ่ายเงิน
ครับ
เรามีแพลตฟอร์มของคนที่จะรับเงินนั้นการที่จะดำเนินนโยบายอะไรต่อไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยาก
สามารถทำได้แต่ก็ต้องคอยรอกันต่อไปนะครับคนนี้เขาบอกว่า
สามารถทำได้